อันนี้นะครับเป็นคาราบาวคัพนะครับรอบที่3นะครับอันนี้ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนคาร์ดีนับสนามนะครับสนามชื่อเก่านะครับเป็นทอมเมียนสเตเดียมนะครับตัวชื่อเดิมจะเป็นคาร์ดิซิตี้สเตเดียมนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ Cardiff City Stadium. Cardiff City Stadium. Cardiff City Stadium. Cardiff kìa, Stadium. Cardiff City Stadium. City Cardiff City Stadium. อัโนุสันโจตาบอลมียงที่นี่บอลมียงยืดอีกมักนกลับมาตรงนี้โค้ดอืมติดอีก,อก ผมให้ช right, right. ักกดีชาก็เรียบร้อยง้างบนง้างมาจากบ้านเลยข้ามรุ่นู้ไงนะกองกลางของตัวชักิีี่กับ เออกระดิชาก้าชาก้ากับนิโคะเล่นกองกลางคู่กันนะชิงกันสองคนยงัดตรงนั้นแหละเพราะว่าเ,าเปิดมหอนะลูกน้องเนี่ยฟอสแทดเอซเดาเอาไงนะเฮ้ย เอาไปฟุมล้งเถอะนักข่าวเร็วอันนี้ลุสันอ๋ออืมอืมดีเนสอยู่ยังซาคิริฮีกอนไม่ได้ก็หไีโอนโหติด อสเปนน่ะอืมเอสเปนน่าเนาะแล้วก็งัดเข้าไปเลยนี่เนี่ยอุณหภูาิเหมือนกันสองศูนย์เลย โคตรโจต่หนาวจากบ้านเลยฮะวันแดดหลุยอาเจฟเฟล

โอ้ชากิล oh, ี่หลาไม่ได้คอนแทคเบเนตฟิชชาแก

ウフフ。<laughs> <laughs>

<I> see. <Robinson? S 1> โรเ์ตสาที่28 you, 8, คูลัทปรลตันดาเรียวคู มิทาเมียาแค่สามสต๊อกนะแน่เลยมิทาเมียเ,เ,เนี่ยชื่อเก่าสน,นองของเขาเนี่ยชื่อว่าอะไรวะผมเชื่อมิทาเมียแน่นอนโคสชเอาไปยังเดโอ้โหบอบบี้ม้วนหมือนเนี่ย สันบาตินเน่ติดอื้อหืออันเน็ตอื้อหือนส่งท่าดีๆไม่ได้ไหมี่จ่ายท่าเฟี้ยวนี่หลุจามือใช่ไหมเนี่ยสปาเดฟวิเวอร์ลอรวะซาก้าอยัง ชักด kind of ีอเมริกัยิงสั่นย sí, ิงสวยมากเลยทนี้ไอ้นี่เปนเป็นซอง สันเออมาให้แบนเน็ตหงุดูบอลสวยมากแบนเน็ตเธอบางทีชกิลี่บัวออสการ์เอสตูปิเนี I mean, yeah. Not what he was hey. intending, hey. Bad, bad pass. On, yeah. Might be able to set up the chance. And room now out on the wing. Wilson. Opportunity. Use of the substitute's bench.

Ah c'est ตจ้าานินเทอจำเป็นยี่เป่า ชอกดไลค์กดแชร์กดซับกดถิงทนครับสกที๊ายบายครับ